อ่ะส่วนข่าวนี้บอกเลยค่ะ แฟนๆ
อืม
หมูเด้ง
อ่า
จะต้องกรี๊ดแน่นอน
ยิ้มหวานรอเลยฮะ
เพราะว่าน่ารักมากๆ นอกจากจะได้เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์น่ารักแล้ว
อืม
ยังได้สามารถร่วมส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ
นี่ ถูกต้อง
โดยทางองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนหรือ AIS ค่ะ จัดโครงการอุ่นใจ collab กับหมูเด้งนะคะ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
น่า
เพื่อสวัสดิภาพเพื่อนสัตว์ด้วย โดยชวนคนไทยและลูกค้า AIS ค่ะ เป็นเจ้าของเสื้อยืด คอลเลกชันพิเศษ อุ่นใจ collab กับหมูเด้งนะคะ สุดน่ารักจำนวนจำกัดเพียง สองหมื่น ตัว สั่งซื้อผ่านทาง AIS Online Store ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ ไอ เอส ดอท ที เอช สแลช อุ่นใจ แล้วก็ X นะคะ ก็คือการ cross หมูเด้ง ในราคาตัวละ สองร้อยห้าสิบ บาท อันนี้รวมค่าส่งแล้วนะคะ สั่งซื้อล่วงหน้าได้ตั้งแต่วันที่ แปด ตุลาคมถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ เริ่มทยอยจัดส่งเสื้อตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ หรือลูกค้า AIS ค่ะ สามารถใช้ AIS Point ห้าร้อย คะแนนเป็นสิทธิ์แลกซื้อเสื้อ หนึ่ง ตัว ผ่านแอป My AIS ส่วนสติกเกอร์ลายคอลเลกชันอุ่นใจและหมูเด้งใช้ AIS Point สามสิบ คะแนน แลกได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ธันวาคมนี้จนถึง สามสิบ เมษายนปีหน้านะคะ รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายทุก หนึ่งร้อย บาทจากการจำหน่ายเสื้อยืด หนึ่ง ตัว และทุก สิบ บาทจากการแลกสติกเกอร์ลายคอลเลกชันพิเศษ จะเป็นการร่วมบริจาคนำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม และดูแลสวัสดิภาพเพื่อนสัตว์ต่อไปค่ะ
และขณะนี้นะครับก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยนี
น่ารัก่มาก
ให้พี่เขาซูมเอาออกมา
อุ้ย
ให้ดูหน่อยว่าเวลาเสื้อตัวนี้อยู่บนใครก็แล้วแต่
ค่ะ
จะดูน่ารักขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดูมุงมิงขึ้นมาเลยวิแล้วเขาทำลายหมูเด้งน่ารักมากเลยค่ะ
น่ารักมาก น่ารักมากเห็นไหมเออ
น่ารักมาก เดี๋ยวเช็ค point AIS แป๊บเน
นี่
แต่ถ้าเกิด่ว่าใครไม่มี point ก็ไม่แพงค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทรวมค่าส่งแล้วนะคะ
น่ารักด้วยนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือนะครับในส่วนของสังคมแล้วก็เรื่องของผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันด้วยนะครับ
อุ้ยน่ารักจริงๆอ่ะ อืม ใช่ค่ะ